สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero นะครับ แล้วก็วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวฮะ เราเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ครับ ผมพืชนะฮะ แล้ววันนี้เรามากับอาจารย์ออฟครับ
ครับผมสวัสดีครับผมออฟนะครับวุฒิกรครับผม
สำหรับใครที่ลงคอร์สเทคนิคอลเนี่ยก็จะเจอเราทั้งสองคน
ครับผม
นะฮะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังหน่อยเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือของกราฟแท่งเทียน
อ่า
ความน่าเชื่อถือของ indicator เพราะว่าเท่าที่เคยเจอเนี่ยคนที่สอบถามเข้ามาเนี่ยก็จะถามว่าอ่ามันมี false break ไหม
ครับผม
มี มีการสับขาหลอกเราหรือเปล่า เพราะบางทีแบบเราก็ดูก็คิดว่ามันจะขึ้น แต่มันไม่ขึ้นไง มันดันราคามันดันสวนลงมา
อืม จากที่เคยเห็นมานะส่วนมากส่วนมากนะครับเวลาเวลาเวลาเทรดเนี่ยหน้าเทรดดีๆหน่อยเนี่ย ที่เห็นเซียนๆเขาเทรดกันก็ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ที่
เวลาจากร้อยสมมติซื้อร้อยเราจะถูกแค่สี่สิบประมาณนั้นเลยฮะ
อย่างนี้ขาดทุนไหม
อย่างนี้อะฮะขาดทุนมันต้องมีขาดทุนอยู่แล้วแน่นอนนะครับถ้าเก็งกำไรนะต้องมีขาดทุนแน่นอนแล้วก็แต่ว่าเราจะเราจะมีการจำกัดความเสี่ยงด้วยนะครับผมเวลาเราขาดทุนเราจะขาดทุนน้อยๆแต่ว่าเวลาเราทำกำไรเนี่ยเวลาเราซื้อถูกตัวเนี่ยเราจะ
อืม
let profit run ไปเรื่อยๆจนกว่าจะจบเทรนด์
อ่ะการซื้อสิบครั้งอ่ะมันไม่จำเป็นที่จะต้องถูกทั้งหมดสิบครั้ง
ใช่ครับมันไม่จำเป็น
แต่ตัวที่ไหนตัวไหนที่มีการแทงแล้วมันผิดขา
ครับ
ใช่ไหมพอซื้อแล้วมันผิดขาเนี่ยเราก็ต้องมีวิธีในการที่จะ manage จัดการกับมัน
ครับผม
อ่า โดยส่วนใหญ่เนี่ยที่เราเจอนะก็คือเจอในลักษณะที่แบบว่า ซื้อเพื่อเก็งกำไร
ครับ
แต่พอซื้อแล้ว มันไม่เป็นตามที่เราคาดหวัง แล้วขาดทุนเรื่อยๆเนี่ย เขาจะไม่คัด
ครับ
อืมพอไม่คัด มันก็จะเกิด อ่า คำคำหนึ่งขึ้นมาแบบว่าอ๋อถือไว้กินปันผลก็ได้
อืม
มีความคิดเห็นยังไง
อืมถ้าสมมติเราเข้าไป เราเข้าไปตอนแรกถ้าเราตั้งใจจะไปเก็งกำไรระหว่าง stop loss ชัดเจนนะ
อืม
ถ้าถึงเวลาจริงๆเราต้องทำตามระบบครับผม
ก็คือมีวินัย
มีวินัยนั่นเองใช่ครับ
อ่า ถามตัวเองนะฮะเวลาเข้าเทรดเนี่ยได้มีการวาง stop loss ไว้ไหม stop loss คือการ การตั้งตัดขาดทุนเลยนะ
อ่าฮะ
อ่า การวาง stop loss ไม่ได้ไม่ได้เป็นการกำหนดจุดเป้าหมายเพื่อที่จะขาดทุนในการเทรดครั้งนั้นนะฮะแต่เป็นการจำกัดการขาดทุนไว้ที่ตรงนั้นนะครับแล้วพอที่มันมีการ
ครับผม
หุ้นมันขึ้นใช่ไหมหุ้นมันขึ้นการ
ใช่ใช่
run trend คือการ ขยับ ขยับตัว stop loss เนี่ยขึ้นไปสูงเรื่อยๆด้วยนะมันไม่ใช่แบบว่าหุ้นขึ้น
ใช่
stop loss อยู่ที่เดิม แล้วแล้วก็จะมีคำถามว่า จะขายเมื่อไหร่
อ่า
อ่าขายเมื่อไหร่
ครับผม
ขายเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะเกิดจากการที่เราขยับ stop loss ของเราอะแหละ ถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
ขยับ stop loss ของเราขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆวันใดวันหนึ่งอ่ะที่ราคาหุ้นมันลงมา เลยต้องบอกว่าเลยเนาะ
อ่าโอเค
ถ้าสัมผัส stop loss ทำไง
สมัยเฉยก็เราก็จะดูไว้ก่อนนะ เราเราจะดูไว้ก่อนถ้าสมมุติว่าราคาปิด ราคาปิดนะครับต่ำกว่า stop loss ของเรานะครับเราก็จะทำการขายในวันถัดไปนะครับผม
ครับคือต้องดูดีๆนะฮะสมมุติว่าเราตั้ง stop loss ไปที่ห้าบาทเนี่ย
ครับผม
แล้วราคาหุ้นมาลงมาแตะที่ห้าบาทพอดี
อ่าฮะ
ไม่ขายนะครับ มันมันมันยังไม่เลยในจุดที่เราคิดเอาไว้นะ
จะตุ้มตุ้มต่อมต่อมหน่อยนะตอนนั้น
ใช่ใช่คือต้องรอให้มันเลยก่อนแล้วก็เวลาเวลาที่เราดูเนี่ยนะการการเล่นอ่าเทคนิคอลการเล่นเก็งกำไรเนี่ยครับคือต้องดูที่แท่งของแท่งแท่งนั้นสมมุติว่าเราเทรดโดยการใช้ day นะใช้ time frame day เนี่ย
ครับผม อ่าฮะ
คือถ้าเกิดบางทีเนี่ยมันจะมีบางช่วงเวลาที่มันเลย stop loss
ใช่ครับ
อ่านึกออกไหมมันจะมีบางบางช่วงที่แบบราคาหุ้นร่วงสมมติตั้งไว้ห้าบาทแต่มันร่วงมาเกินห้าบาท
อืม
ตอนนี้ขายหรือยัง
ในระหว่างวันนะราคาร่วงระหว่างวันนะครับจะยังดูอยู่เฉยๆนะ
ในระหว่างวัน แต่ยังไม่ขายนะใจเย็นๆเพราะว่าบางทีเนี่ยมันขึ้นมาปิด
ครับผม
ปิดเหนือ
อยู่ในห้าบาทอ่าโดนลากขึ้นมาช่วงท้ายอย่างเงี้ย
เออ วันต่อไปไปต่อ
ครับผม
ถ้าเกิดใครแบบตั้ง stop loss ไปห้าบาทปุ๊บราคาร่วงในระหว่างวันแล้วก็ดันขายทิ้งไม่ใช่นะครับคือคือต้องอ่า มีวินัยแล้วก็ต้องรู้จักเทคนิคในการบริหารจัดการด้วยนะครับ
ราคาถึงราคาลงมาแล้วถ้าเรายังไม่ไว้ใจนะครับเราอาจจะขายไปครึ่งหนึ่งก็ได้นะ อันนี้ก็อันนี้ก็แล้วแต่คน
อ่า อ่าแล้วแต่คน
ใช่ครับอาจจะขายไปครึ่งหนึ่งแล้วว่าถ้าใครเริ่มดูเป็นแล้วเนี่ยเรามองว่าโอเควันนี้ราคาปิดต่ำกว่าห้าบาทแน่ๆเราก็จะเราก็จะคัดทิ้งไปในช่วงเย็นนะครับผม
อืม ก็แล้วแต่การ manage แล้วก็จริงๆการตั้ง stop loss เนี่ยบางทีเราอาจจะตั้งแบบ อ่าตั้งไว้ขาดทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะ
ใช่ครับ
มันไม่จำเป็นต้องดูที่เกณฑ์ราคาเสมอไปนะครับ
อ่า
มันแล้วแต่การรับความเสี่ยงของแต่ละคน
ครับ
ว่าคุณจะยอมยอมเสี่ยงได้เท่าไหร่อ่าแต่ที่แน่ๆคือพอมันถึงจุดที่คุณต้องเสี่ยงแล้วน่ะ มันต้องคัดไง อ่าพอไม่คัดปุ๊บก็เลยฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วติดลบสี่สิบติดลบหกสิบ บางคน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีที่เอามาให้ดูเนี่ย
แล้ว แล้วก็เลิกดูไปเลยปิดจอไปเลยนะ
ใช่คือคือเราต้องตั้งสติก่อนนะครับว่าวัตถุประสงค์ในการซื้อหุ้นของคุณในครั้งนั้นน่ะซื้อเพื่ออะไรถ้าเกิดคุณเข้าเพราะว่าการเก็งกำไร คุณก็ต้องออกเพราะว่าเก็งกำไรถูกต้องไหม
ใช่ครับ
เออบางคนเข้าเพราะเก็งกำไรแต่ตอนออกบอกว่ากูเป็น วี ไอ กูจะถือยาวๆอย่างเงี้ย
วี ไอ จำเป็นซะแล้ว
เอ้ยมันมันไม่ถูกบางทีหุ้นตัวนั้นน่ะมันไม่มีปันผลด้วยซ้ำ
ครับผม
อืมแล้วมันไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่ราคามันจะกลับมาอยู่ที่เดิม
อืม
อ่ะแล้วนี้เรามาดูที่ indicator บ้าง
ครับ
indicator หรือว่า indie เนี่ยนะฮะ มันเชื่อได้ไหมอาจารย์
เชื่อได้นะครับ แต่ว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับผมตัว indicator เนี่ยมันจะบอกหลายๆอย่างสมสมมุติว่ามันเป็นประเทศประเภทที่แบบว่าบอกเทรนด์
อืม
อ่าตัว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 กรองเทรนด์ให้เรานะครับสมสมมติว่าถ้าราคาอยู่เหนือเส้น moving average มันเป็นเทรนด์ขาขึ้น เราก็สามารถว่ารู้ว่าตัวนี้เป็นขาขึ้นนะเราสามารถจัดการได้ว่าเราจะซื้อตรงไหน stop ตรงไหน
อ่า
อ่าฮะ
ก็คือจากที่จากที่เคยตั้ง stop loss เมื่อกี้เราก็เปลี่ยน
ครับผม
ไปใช้ indicator ในการตัดสินใจแทน
ครับผม
ใช่ไหมซึ่งมันก็จะช่วยได้ดีขึ้นระดับหนึ่งแหละนะครับแต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ indicator มีเป็นร้อยป่ะ
ใช่
คือคือมันมีเป็นร้อยๆครับคำถามคือต้องใช้ให้เป็นหมดไหมไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นเลยนะฮะ
เออไม่มีความจำเป็นที่คุณจะต้องรู้จักมันทั้งหมด
ใช่
อ่าแล้วคุณถนัดตัวไหนให้ใช้ตัวนั้นไปเลยความน่าเชื่อถือของแต่ละตัวไม่ได้มีความแตกต่างกันมากครับเชื่ออ่าใช้ตามความถนัดของแต่ละคนดีกว่าคือให้เซียนๆไปเลยอ่ะเก่ง อี เอ็ม เอ ใช่ไหมใช้อี
ครับผม
เอ็ม เอ ไปเลยนะครับอ่า อาร์ เอส ไอ แมค ดี Fibo แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเลยนะฮะที่ผมเห็นบ่อยๆคือเคยเห็นในรูปไหมที่มันจะมีจอหลายๆจอ เยอะแยะมากมาย
เคยเห็นนะเคยเห็น
เอออารมณ์อย่างนั้นอ่ะเป็นไงอาจารย์ว่า
ก็ดูต้องมีต้องมีต้องมีเป้าหมายก่อนนะว่าทำหลายๆจอไปเพื่อดูอะไรนะครับผมส่วนมากคนที่ใช้หลายจอเนี่ยจะเป็น day trade นะเท่าที่เห็นจะเป็น day trade ซะส่วนใหญ่ว่าเขาจะดูว่าตัวไหนมาแล้วตัวไหนยังไม่มาใช้ตัวนี้ดู bid offer ใช้จอนี้ดูกราฟใช้จอนี้ซื้อขายอย่างเงี้ยฮะเท่าที่เห็นมานะครับผม
อ่ะบางคนที่เขาใช้จริงๆอ่ะมันก็มีความจำเป็นใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะก็ดูทีหนึ่งสี่จอ
อ่าฮะ
ใช่ไหมครับแต่ว่าคำถามคือไม่มีคอมเทรดหุ้นได้ไหมใช้แค่ iPad เครื่องเดียวได้ไหม
ได้ครับ
มันแล้วแต่ศักยภาพในการดูของเราครับ
ครับผม
คือคือบางทีคนดูแค่ อี เอ็ม เอ ห้ากับสิบห้าตัดขึ้นตัดลง
อ่าฮะ
คำถามคือเทรดได้ไหม
ก็เทรดได้เหมือนกันนะ
เทรดได้เหมือนกันนะครับคือมันไม่ได้อยู่ที่แบบว่าคุณจะต้องมีเครื่องมือมีมีทุนในการซื้อของอะไรพวกนี้เยอะแยะมากมายจริงๆไม่จำเป็นนะฮะใช้แค่ iPhone ก็ได้นะครับเนี่ยอย่างจานน่ะจานดูจากอะไร
<coughs> จากมือถือครับมือถือ
จากมือถือนะเออเทรดโดยการใช้มือถือนะครับ
ครับผม
อืมแต่ถ้าเกิดบางทีเราต้องการใช้ indicator ที่มันเทพๆขึ้นมา
ครับ
มือถือมันไม่มีไง
ครับผม
ใช่ไหมเออมันก็ต้องใช้ในพวกโน้ตบุ๊กในคอมพวกนี้ครับก็คือฟังก์ชันมันแตกต่างกันนิดหน่อยอ่ะ
อืม
อืมอีกเรื่องหนึ่งครับมันจะมีเท่าที่ผมเจอนะมันจะมีการเบรกหลอกหรือว่าเราเรียกว่า false break
เอาเบรก
นะครับ
ครับผม
ก็คือแบบราคาเนี่ยมันไปแล้วมันเหมือนจะไปนะแท่งเนี้ยนะครับแล้วเราก็เข้าซื้อและหลังจากนั้นอ่ะมันก็ผิดขาไปเลย
ครับผม
อ่า เหตุการณ์อย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้ไหม indicator มันหลอกเราหรือเปล่า แท่งเทียนมันหลอกเราหรือเปล่า
เหตุการณ์แบบนี้นะครับเกิดขึ้นบ่อยนะครับผมในในในช่วงนี้ถ้าเป็น Forex นี้บ่อยมากนะครับแต่ว่าถ้าเป็นหุ้นเนี่ยก็จะมีบ้างนะครับเวลาเกิด false break เนี่ยถ้าสมมติว่าเราวาง stop loss ไว้แล้วเราก็จะไม่มีการตกใจนะครับเราก็สามารถขายตามระบบได้เลยแต่ว่าถ้าสมมติว่าคนไม่ได้วาง stop loss ไว้เวลาเกิด false break ปุ๊บราคาหล่นลงมาก็จะเอ้าทำไมมันไม่ไปอ่ะทำไมไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะครับผมแล้วก็
แล้วเราดันทุลังตามเทรนเดิมได้ไหม
ใช่ครับเราก็ยังดันทุลังอยู่
เออพอเรา
ส่วนมากนะคนส่วนมากนะ
พอดันทุลังปุ๊บมีแต่ขาดทุนกับขาดทุน
ครับผม
เพราะฉะนั้นแล้วนะฮะ เกิด false break เนี่ยมันเกิดได้นะครับ indicator มีมีโอกาสที่จะหลอกเราได้ แต่สิ่งที่เราจะต้อง ตั้งไว้เสมอคือ
Stop loss ครับ
stop loss แล้วก็วินัยครับมันต้องมีวินัยในการเทรดครับ
ครับผม
ถ้าเกิดไม่มีวินัยก็จบครับ อะไรก็ช่วยคุณไม่ได้ ต่อให้มัน run trend ขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่มีวินัยก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีประโยชน์
ครับผม
นะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่แบบว่าเอองงสงสัยในเรื่อง indicator มันเอ่อมันเชื่อถือได้หรือเปล่า ราคาแท่งเทียนมันหลอกเราไหม มันมีการ false break ไหมอะไรพวกนี้เนี่ยครับ คลิปนี้ก็น่าที่จะคำถามของทุกคนได้ แล้วก็อย่าลืมนะครับทางช่องของเราเนี่ยนะฮะก็ตอนนี้มีคอร์สเทคนิคแล้วนะครับ เปิดในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็สามารถเริ่มลงทะเบียนได้เลยนะครับ รายละเอียดนะครับของคอร์สเนี่ยอยู่ใต้คลิปนี้นะฮะใต้ description เนี่ยจะมี ไลน์ แอดนะครับ
ครับผม
ถ้าสนใจก็ add เข้ามาคุยกันนะครับ พวกเราก็จะคอยตอบนะฮะ ถ้ามีคำถามอะไรก็ถามเข้ามาได้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะฮะสำหรับช่องของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายเสียงหาย